มหัศจรรย์พลังตัวเลขพลิกชีวิต ความมงคลที่มาพร้อมกับเครื่องประดับเพชรล้ำค่า ชีวิตดีต้องมีตัวช่วย ผมนิติกฤต กิตติศรีวรนันท์ผู้เชี่ยวชาญศาสตร์พลังตัวเลขมากกว่า สิบห้า ปี ศาสตร์ของพลังตัวเลขนะครับ ก็คือเรื่องของตัวเลขกับพลังงานมารวมกัน มีพลังงานที่ดีไม่ดี เราใช้ศาสตร์พลังตัวเลขนี้เลือกความเป็นมงคลมาสู่ตัวเอง อย่างคอลเลกชัน Lucky Number ของ Prima เครื่องประดับตัวเลขมงคล ทองคำ เก้า เค ประดับเพชร สีโรสโกลด์ที่จะช่วยเสริมมงคล เสริมบารมี ทรัพย์สินเงินทอง โชคลาภ ความสุข ความเจริญรุ่งเรือง มีทั้งสร้อยข้อมือ สร้อยคอ และจี้ตัวเลข ที่ผมได้จับคู่รหัสตัวเลข เสริมความเป็นมงคลแก่ผู้สวมใส่ ความพิเศษอีกอย่างหนึ่งของคอลเลกชันนี้นะครับ ก็คือตัวเรือนทุกชิ้นทำมาจากทองคำ เก้า เค ซึ่งทองคำเป็นโลหะธาตุที่สะสมเก็บพลังงานได้ดีที่สุดชนิดหนึ่ง บวกกับเพชรซึ่งเป็นราชาแห่งอัญมณี ที่สื่อความหมายถึงอำนาจชัยชนะ ความสำเร็จ ความเจริญรุ่งเรือง เลข หนึ่งห้า หรือ ห้าหนึ่ง นะครับ เป็นพลังเกี่ยวกับเรื่องของสติปัญญา ผู้ใหญ่หนุนนำ ผู้ใหญ่รัก ผู้ใหญ่เมตตา ซึ่งใช้ในเรื่องของการเรียน การศึกษา หรือต้องการเพิ่มพลังของสติปัญญาแก่ผู้ใช้ได้ด้วยครับ สำหรับ สองสี่ หรือ สี่สอง หมายถึงเมตตามหานิยม ไปไหนก็มีแต่คนรักคนชื่นชม ให้การสนับสนุน รายได้ดี มีโชคลาภ มีความสุข ถ้าใครอยากมีความสุขต้องลองเลขชุดนี้ครับ สองแปด หรือ แปดสอง เหมาะกับคนที่ต้องการลงทุนในธุรกิจต่างๆนะครับ เช่นอสังหา เช่นหุ้น หรือการขับเคลื่อนธุรกิจที่ต้องใช้เงินหลักล้าน อันนี้เป็นเลขที่เหมาะกับนักธุรกิจ หรือคนที่ต้องการการเงินก้อนใหญ่ ต้องเลขชุดนี้ครับ สำหรับตัวเลข สามหก หรือ หกสาม นะครับ จะหมายถึงเสน่ห์ มีความดึงดูดมากเป็นพิเศษ อีกทั้งรายได้ดี การเงินที่ดีด้วย ถ้าใครอยากมีเสน่ห์ สีสันในชีวิต ผมแนะนำเลขชุดนี้ครับ เจ็ดแปด หรือ แปดเจ็ด เป็นพลังของเงินก้อนใหญ่ ธุรกิจใหญ่ มีบริวารมาก ดวงเฮง สำหรับคนที่การเสี่ยงโชค หรือต้องการใช้โชค ผมแนะนำเลขชุดนี้ครับ เมื่อตัวเลข สี่สอง แปดเก้า มาชนกัน จะส่งผลทำให้ผู้ที่ครอบครองเกิดเงิน คนเมตตา ค้าขายดี เงินไหลมาไม่ขาด อีกทั้งสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ถ้าต้องการแบบนี้ ผมแนะนำครับ หก สาม เก้า ห้า เมื่อ สี่ ตัวเลขนี้มาชนกัน จะได้ความหมายดังนี้นะครับ มีเสน่ห์มาก มีเงินมาก โชคลาภไหลมาไม่ขาด มีเซนส์ดีในการตัดสินใจ เทพยดาสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ถ้าต้องการแบบนี้รีบคว้าไว้ครับ ชีวิตดีต้องมีตัวช่วย